เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เอาแล้วครับพี่น้อง ไอ้เสือเฒ่าเขมรนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายเหมือนไก่จะลงหม้อ ขีดเส้นตายขู่ไทย หรื้อตู้คอนเทนเนอร์ ไม่งั้นจะส่งทหารหมื่นนายมาถล่ม ถุย อย่าเพิ่งขำจนฟันร่วงครับ เพราะงานนี้เสี่ยหนู อนุทินชาญวีรกูล สวนหมัดตรงยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทิมโครม ทูตไทยเอาหนังสือประท้วงไปเช็ดก้น ทัพอากาศไทยวอร์มเครื่องรอจัดบาร์บีคิวไม่ใช่ บี เอส คิว งานนี้ใครจะไปเฝ้ารากมะม่วง เดี๋ยวรู้กัน มาครับ มาฟังความมันระดับ ห้า ดาวที่นี่ที่เดียว เส้นตายสายบัวและคำขู่ราคาถูก สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสายเลือดไทย หัวใจนักรบทุกท่าน กลับมาพบกันในชั่วโมงที่สถานการณ์ชายแดนกำลังเดือดปุดๆ ยิ่งกว่าน้ำต้มมาม่า บอกเลยว่านาทีนี้ใครไม่ติดตามตกขบวนรถด่วนมรณะแน่นอน ประเด็นร้อนฉ่าที่ทำเอาสมเด็จเจ้าฮุนเซน หรือที่ผมขอเรียกว่าไอ้เฒ่าหน้าเหลี่ยมแหม่เหลี่ยมจัดจริง ๆ นะครับตัวนี้ ตอนนี้อาการหนักครับ สายข่าววงในรายงานมาว่า มันนอนเอามือก่ายหน้าผากตีนก่ายขมับ เครียดจนเส้นเลือดปูดทำไมล่ะครับ ก็เพราะไอ้เกมที่มันวางไว้ กะจะข่มขู่ไทย กะจะกินรวบพื้นที่ทับซ้อน มันดันผิดแผนไปหมด ล่าสุดมันออกมาประกาศขีดเส้นตายครับพี่น้อง มันบอกเหลือเวลาอีกแค่วันเดียว วันไหนของมันก็ไม่รู้เผลอเจ้อไปเรื่อย มันตะโกนข้ามโขงมาบอกว่า เฮ้ย รัฐบาลไทย รื้อตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งขวางด่านออกไปซะดีๆ ถ้าไม่รื้อเดี๋ยวปัดเหนียว มันขู่ว่าจะส่งหน่วย บี เอส คิว หน่วยรบพิเศษของมันน่ะ เตรียมกำลังพลไว้เป็นหมื่น ย้ำนะครับหมื่นนาย จะบุกเข้ามาถอนตู้คอนเทนเนอร์ของเรา โธ่ไอ้บ้า มึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้ฮุน มึงคิดว่าตู้คอนเทนเนอร์ไทยเป็นกล่องเลโก้เหรอ หรือคิดว่าทหารไทยยืนเกาไข่ดูมึงเดินเข้ามาขนตู้กลับบ้าน ผมละขำจนท้องแข็ง อยากจะตะโกนใส่หน้ามันว่า มาเลยจ้า เชิญเลยจ้า ขนมาเลยไอ้หมื่นตัวเนี่ย แผ่นดินไทยแถวนั้นดินกำลังดี ปุ๋ยกำลังขาดแคลน ถ้าอยากจะเปลี่ยนสถานะจากทหารเขมร มาเป็นรากมะม่วงเฝ้าชายแดนไทยถาวร ก็ด่าหน้ากันเข้ามา รับรองว่าเฝ้ารากมะม่วงกันทั้งกองพันแน่นอน ไม่ได้ขู่นะครับ แต่ของจริงมันตั้งรออยู่ พื้นที่ตรงนั้นเราไม่ได้เอาตู้ไปวางเล่นขายของ เราวางยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ ไอ้ฮุนเซนมันคงนึกว่าเราจะกลัวลนละลานเหมือนเมื่อก่อน โทษทีวะครับ ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ยิ่งมันขู่ฟอดฟอดเหมือนงูเห่าโดนตีหักหลังแบบนี้ แปลว่าข้างในมันกลวงครับพี่น้อง คนจริงเขาไม่พูดเยอะหรอกครับ มีแต่หมาที่จนตรองเท่านั้นแหละที่เห่าเสียงดัง มันเผลอเจ้อไปใหญ่แล้วครับ ก็อีแค่ตู้คอนเทนเนอร์ยังจะเป็นจะตาย ดิ้นพล่านเหมือนโดนน้ำร้อนลวก นี่แสดงว่าการปิดด่านของเรามันได้ผลชะงัดนักแหละ เส้นเลือดใหญ่ของมันกำลังตีบ เงินทองไม่เข้าประเทศ ลูกน้องเริ่มอดอยาก มันถึงต้องออกมาเต้นแรงเต้นกาแบบนี้ไงครับ สรุปสั้นๆใน part แรกนะครับ สั้นๆว่า มึงมามึงตาย จบข่าว ใครอยากเป็นปุ๋ยตราฮุนเซน เชิญก้าวเท้าข้ามเส้นมาเลย ทหารไทยเตรียมจอบเตรียมเสียมไว้กลบฝังให้เรียบร้อยแล้วครับผม
มาต่อกันที่ part สอง ฟังแล้วของขึ้น เลือดรักชาติมันสูบฉีด เมื่อกี้เราขำไอ้ฮุนเซนไปแล้ว แต่เรื่องนี้ขำไม่ออกครับ เมื่อวานมีข่าวร้าย น้องทหารกล้าของเราเหยียบกับระเบิดขาขาดไปอีกหนึ่งนาย ขอสดุดีวีรบุรุษผู้เสียสละครับ ถามว่าทำไมต้องโกรธ ก็เพราะไอ้พวกหมาลอบกัดไงครับ เขมรเนี่ยสันดานมันไว้ใจไม่ได้ เราอุตส่าห์ขึงลวดหนามทำแนวกันชน บอกว่าเฮ้ย ต่างคนต่างอยู่ อย่าล้ำเส้น แต่พวกมันไม่เคยฟัง กลางค่ำกลางคืน พอทหารเราเผลอหรือช่วงเปลี่ยนเวรยาม มันแอบมุดรั้วเข้ามา ไม่ได้มาดีนะครับ มันมาฝังระเบิด ไอ้พวกนี้มันแสบครับ มันรู้ว่าทหารไทยเดินลาดตระเวนเส้นไหน พอมันเห็นรอยเท้าปุ๊บ คืนนี้มันแอบมาเลย เอาทุ่นระเบิดมาฝังดักไว้ ไม่ใช่แค่ทางหลักนะครับ มันดักทุกทาง ทางหลบซ้ายหลบขวา หัวคันนาที่เราคิดว่าปลอดภัย มันดักหมด นี่คือพฤติกรรมของโจรชัดๆ ไม่ใช่ทหารที่มีเกียรติ พอทหารเราไปลาดตระเวนเพื่อปกป้องอธิปไตย ตูม ขาขาด ชีวิตเปลี่ยน ถามหน่อยว่าเราต้องยอมมันไปถึงเมื่อไหร่ ผมไม่เห็นด้วยกับท่านนักวิเคราะห์หลายท่านที่บอกว่า เลิกลาดตระเวนแบบเดินดุ่มๆได้แล้ว เราต้องเปลี่ยนเกม ไอ้พวกนี้มันชอบเล่นซ่อนแอบใช่ไหมครับ ได้ เราก็ต้องซุ่มโป่ง ไปดักซุ่มมาเลยครับ เอากล้อง night vision ส่อง พอมันโผล่หัวออกมาจะฝังระเบิด โบ้ง เก็บมันตรงนั้นแหละ หรือไม่ก็จับตัวมา แล้วเอาระเบิดที่มันถือมาน่ะ ยัดปาก หรือฝังคืนฝั่งมัน ให้มันเหยียบของมันเอง หนามยอกต้องเอาหนามบ่งครับ จะมาโลกสวยเดินถือธงเจรจาไม่ได้แล้วครับ กับคนประเภทนี้ ภาษาคนมันฟังไม่รู้เรื่อง มันต้องคุยด้วยลูกตะกัว ผมเจ็บปวดแทนครอบครัวทหารครับ ขาหนึ่งข้างแลกกับความปลอดภัยของคนไทยทั้งชาติ มันยิ่งใหญ่มาก แต่เราไม่ควรต้องเสียเพิ่มเพราะความชั่วช้าของไอ้พวกแอบลอบกัดแบบนี้ เราต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นสองเท่าสามเท่า และฝากถึงแม่ทัพนายกองทุกท่าน อย่าปราณี ถ้าเห็นเงาตะคุมตะคุมข้ามรั้วมา ไม่ต้องตะโกนถามชื่อแล้วครับ ยิงสวนไปก่อนค่อยถามทีหลัง เพราะนั่นคือศัตรูที่หมายปองชีวิตลูกหลานเรา ไอ้ฮุนเซนมันอาจจะนั่งจิบไวน์สบายใจในพนมเปญแต่ลูกน้องมันกำลังมาสร้างกรรมทำเวรที่ชายแดน จำไว้เลยนะครับ พื้นที่ที่เดินประจำก็ไว้ใจไม่ได้ มันจ้องจะเล่นเราทุกวินาที นี่คือสงครามเงียบที่เรากำลังเผชิญครับพี่น้อง
ทะลุจุดเดือดกันต่อที่ part สามคำถามคือมันจะกล้าเปิดสงครามเต็มรูปแบบไหม ผมฟันธงตรงนี้เลยครับ ไม่กล้า ขาสั่นพับๆเลยแหละ ทำไม หนึ่ง. มันรู้ว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของนายกอนุทิน ว่าที่นายกในสายตาผมตอนนี้เลยนะ ไม่ใช่หมูในอวยให้มันเขียวเล่น ท่านหนูนาแกประกาศชัด ไม่เล่นด้วย ไม่มีการอ่อนข้อ สอง. ถ้าเปิดศึกปุ๊บ มึงจบเห่ แต่ สมมุติ สมมุติว่าไอ้ฮุนเซนมันหน้ามืด หรือยาที่หมอให้มันหมดฤทธิ์เกิดสั่งบุกขึ้นมาจริงๆ พี่น้องครับ ผมขอเสนอแผนยุทธการฉบับประชาชนผู้เกรี้ยวกราด ถ้ามีกระสุนนัดแรกยิงข้ามมาแบบเปิดเผยนะ ทัพไทยอย่าหยุดแค่ชายแดน ย้ำ อย่าแค่ยิงตอบโต้แล้วกลับเข้าฐาน บุกแม่งเลย เอาให้สิ้นซาก ตีฝ่าแนวชายแดน ยึดพื้นที่เข้าไปเลยครับ ไม่ต้องไปยึดประเทศมันมาเป็นภาระหรอกครับ ใครจะอยากได้ บริหารยากตายชัก แต่ต้องยึดแนวกันชนลึกเข้าไป ตีโอบล้อม บุกทะลวงไปให้ถึงหน้าบ้านมัน เอาให้มันรู้ว่าของจริงเป็นยังไง ต้องตีให้มันสิ้นสภาพอย่างถาวร ให้รถถังวิ่งบดเข้าไป ให้มันเจรจาบนโต๊ะไม่ได้ ให้มันต้องมากราบกรานขอเจรจาแทบเท้า บอกชาวโลกไปเลยครับ ว่ามันเริ่มก่อน กูแค่ป้องกันตัว แต่ป้องกันตัวไกลไปหน่อย ถึงพนมเปญไฉเลย สะใจไหมครับ และที่เด็ดสุด กองทัพอากาศไทยครับ ผมได้ยินข่าวมาว่าผบทสั่งเตรียมพร้อมแล้ว ไม่ใช่แค่บินโชว์วันเด็กนะเว้ย นี่คือการซ้อมทิ้งระเบิดทั้งกลางวันกลางคืน ไอ้ฮุนเซนบอกจะส่ง บี เอส คิว มา กองทัพอากาศไทยบอกจัดไป เดี๋ยวเสิร์ฟบาร์บีคิวให้ถึงที่ อยากให้ทิ้งแบบไหนครับ cluster bomb ไหม ระเบิดพวงปรูพรมให้ราบเป็นหน้ากลอง ให้พวกที่คิดจะข้ามมากลายเป็นผงธุลี เอาให้ผืนดินสะเทือนจนขี้หูไอ้ฮุนเซนร่วง ศักยภาพเราเหนือกว่าเยอะครับ ถ้ามันกล้าเปิดศึกรอบสามรับรองว่าจะเป็นจุดจบของตระกูลฮุนแน่นอน ไม่ต้องกลัวครับพี่น้อง รัฐบาลชุดนี้และท่านอนุทินดูท่าทางแล้ว เครื่องร้อนพร้อมชน ไม่มีคำว่าเกรงใจสำหรับคนที่มารุกรานแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่เรา จัดหนัก จัดเต็ม ให้มันเข็ดหลาบไปชั่วลูกชั่วหลาน
มาดูสภาพบ้านมันบ้าง part สี่ สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ พี่น้องครับ หันไปมองดูประเทศเพื่อนบ้านเราตอนนี้ สภาพดูไม่จืด เศรษฐกิจกัมพูชาตอนนี้ ผมนิยามสั้นๆว่า ฉิบหายวายป่วงครับ ตั้งแต่ไทยเราเข้มงวด ปิดด่าน ไม่ค้าขายด้วย ของกินของใช้ในบ้านมันขาดแคลนหนัก พี่น้องชาวเขมรตาดำๆเดือดร้อนกันทั่วหน้า จะซื้อสบู่ ยาสีฟัน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เดี๋ยวนี้หาซื้อยากยิ่งกว่าทอง ทำไม ก็เพราะมันต้องไปนำเข้าผ่านทางลาวนะครับ อ้อมโลกไปไกลลิบ แล้วพี่ลาวเข้าใจดีซะที่ไหน เขาบวกค่าผ่านทาง บวกกำไรเข้าไป ของชิ้นหนึ่งจาก สิบ บาท กลายเป็น สามสิบถึงสี่สิบ บาท แพงขึ้น สองถึงสาม เท่าตัว เงินเรียลของเขมรตอนนี้แทบจะกลายเป็นเศษกระดาษ เอาไปพับนกยังเสียดายเวลา รายได้เข้าประเทศ ศูนย์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดนทั่วโลกรุมสกรัม ปราบจนอยู่ยาก บ่อนคาสิโน โดนสั่งปิด ผีหลอกกันเอง แรงงานต่างด้าว ไทยเราไม่ต่อใบอนุญาต ส่งกลับบ้านไปเลี้ยงควาย ฮุนเซนและโคตรเหง้าของมันกำลังนั่งทับกองขี้ที่ตัวเองก่อไว้ครับ ประชาชนอดอยาก แต่ผู้นำยังปากดี ผมสงสารชาวบ้านเขานะ แต่ตราบใดที่พวกคุณยังยอมให้ไอตระกูลนี้ปกครอง ก็ต้องรับกรรมกันไป ถ้าไม่ลุกฮือขึ้นมาโค่นล้มมัน ก็ต้องทนซื้อมาม่าซองละ ห้าสิบ บาทกินต่อไป แล้วดูท่านอนุทินของเรา พูดชัด ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ต้องมาเจรจาแบ่งเค้กแบ่งเกาะกูดบ้าบออะไรทั้งนั้น ของไทยก็คือของไทย ที่ฮาสุดคือเรื่องท่านทูตไทย อันนี้เรื่องเล่าขำๆนะครับ มีข่าวแซวกันว่าทางเขมรส่งหนังสือข้อเรียกร้องมา โอ้ยเยอะแยะยิบย่อย ท่านทูตไทยรับมาปุ๊บ แทนที่จะอ่าน ท่านบอกโทษทีกระดาษทิชชู่ที่บ้านหมดพอดี ขยำทิ้งเช็ดก้นไปเรียบร้อย <laughs> สะใจว่ะ คือเปรียบเปรยนะครับ ว่าข้อเรียกร้องมึงมันไร้ค่า มันละเมิดสัญญาเราเป็น หกร้อย กว่าครั้ง หน้าด้านจะมาเรียกร้องอะไรอีก มึงเอากระดาษมึงไปพับจรวดเล่นเถอะไอ้ฮุน การทูตยุคนี้มันต้องแบบนี้ครับ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน กระดาษเช็ดก้นต่อกระดาษเช็ดก้น ไม่ต้องมาผู้ดีตีนแดงกับโจร เศรษฐกิจมึงพังพินาศขนาดนี้ยังจะมาซ่างั้นเหรอ เดี๋ยวไทยปิดก๊อกน้ำมัน ปิดก๊อกไฟฟ้าอีกสักดอก จะได้จุดเทียนนั่งคุยกับรากมะม่วงกันทั้งเมือง
ส่งท้าย part ห้า วัดกันที่หัวใจของผู้นำ นาทีนี้ผมขอพูดถึงคุณอนุทินในมุมที่หลายคนอาจจะยังไม่เห็น หรือแกล้งมองไม่เห็น ผมบอกเลยนะ ผมชอบสไตล์แก ใครจะว่าแกเป็นหนูเป็นแมวไม่รู้ แต่ผมเห็นความเป็นลูกผู้ชายในตัวแก หนึ่ง. ไม่ถือตัว ท่านอนุทินแกเป็นถึงรองนายก และว่าที่นายก แต่เวลาเจอสื่อเจอนักข่าว แกนั่งพื้น นั่งคุยกับนักข่าวแบบกันเอง ไม่ต้องปูพรมแดง ไม่ต้องมีโพเดียมค้ำคอ นี่คือจริตคนทำงานจริง ไม่ใช่พวกดัดจริตสร้างภาพ
สอง หัวใจอาสา ก่อนแกจะมียศมีตำแหน่ง แกขับเครื่องบินส่วนตัวทำโครงการหัวใจติดปีก บินรับส่งอวัยวะช่วยชีวิตคนมาเป็นร้อย ค่าน้ำมันแกออกเอง นี่คือเนื้อแท้ของจิตใจครับ แล้วช็อตที่ผมน้ำตาซึม คือวันที่แกไปงานพระราชทานเพลิงศพทหารกล้า ลูกชายของจ่าที่เสียชีวิต เด็กตัวเล็กๆ เจ็ดแปด ขวบ ยังไม่รู้ประสีประสา วิ่งเข้าไปถามแก ลุง ลุง นี่เหรียญอะไร ท่านอนุทินในชุดขาวเต็มยศ ก้มลงไปกอดเด็ก พูดคุยด้วยความเมตตา เด็กมันสัมผัสได้ครับ ว่าลุงคนนี้ใจดี ลุงคนนี้อบอุ่น เด็กมันถึงกล้าวิ่งเข้าหากอด ไม่เหมือนผู้นำบางประเทศแถวนี้ อุ๊ปส์ ที่เด็กเห็นแล้วคงร้องจาก นึกว่ายักษ์วัดแจ้ง นี่แหละครับ บารมีที่มันต่างกัน คนหนึ่งใช้อำนาจกดขี่ ขู่ฆ่า ขู่สงคราม ทำนาบนหลังคน อีกคนใช้ใจแลกใจ เด็ดขาดกับ
นกขุนทอง งานนี้เสี่ยหนูของเราโชว์ลีลา ปัดสวะ เอ้ย ปัดความรับผิดชอบ ไปให้กกตรับจบแบบสวยๆ พร้อมวาทะเด็ดที่ทำให้คนขี้ฟ้องต้องหุบปาก คุณผู้ชมครับ ถ้าการเลือกตั้งไทยไม่มีคนร้องเรียน มันก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุงเครื่อง มันขาดรสชาติ รอบนี้ก็เหมือนเดิม มีคนมาร้องว่าพิรุธเยอะมาก บัตรเขย่งคะแนนผี สารพัดจะสรรหามาด่า พอไมโครโฟนจ่อปากท่านอนุทิน ถามว่าท่านครับ มีคนร้องให้เลือกตั้งใหม่เพราะมันมีพิรุธ ท่านตอบแบบชิวๆหน้าตายเลยว่า ตามกฎหมายครับ รัฐบาลไม่ได้เป็นคนจัดการเลือกตั้ง ถ้าจะกล่าวหาว่ามีพิรุธก็ไปกล่าวหากกตสิ <laughs> ชัดเจนไหมครับ ไปด่ากกตนู่นกูไม่เกี่ยว คือท่านจะบอกว่ารัฐบาลรักษาการมีหน้าที่แค่ประคองงาน ส่วนเรื่องนับคะแนน เรื่องบัตรหาย บัตรเกิน มันหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือที่เราเรียกกันขำๆว่ากกต กูก็ต้องทำตาม อุ้ย สัญญาณจะตัดไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าท่านอนุทินแกบอกว่า แกเองยังไม่รู้เลยว่าพรรคแกจะได้กี่คนแน่ เพราะยังนับไม่จบ ดังนั้นใครมีปัญหาก็ไปเคลียร์กับคนจัดงาน อย่ามาพานใส่คนชนะ มันสะท้อนให้เห็นว่าแกไม่แคร์ดราม่าพวกนี้เลยครับ เพราะแกรู้ดีว่ากระบวนการมันจบแล้ว ชาวบ้านกาไปแล้ว คะแนนออกมาแล้ว ร้องเรียนไปก็เหมือนเห่าใบตองแห้ง เสียเวลาเปล่า สู้เอาเวลาไปเตรียมจัดตั้งรัฐบาล เตรียมแบ่งเก้าอี้กระทรวงกันดีกว่า แล้วแหมผมชอบจริตแกตอนนักข่าวพยายามจะจี้ถามเรื่องประธานสภา เรื่องตำแหน่งต่างๆ แกเบรกเอียด ผมชอบทำอะไรที่เป็นขั้นเป็นตอน อย่าเพิ่งพูดอะไรที่ยังไม่ยืนยัน ดูเป็นผู้ดีตีนแดงขึ้นมาทันที คือจะไม่หลุดปากพูดอะไรที่จะมามัดตัวเองทีหลัง รอให้กกตรับรองก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน นี่คือความเก๋าครับ พวกนักการเมืองหน้าใหม่ๆ อาจจะรีบเคลม รีบดีใจออกนอกหน้า แต่เสี่ยหนูแกนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว รอให้ตรายางประทับปังก่อน ถึงตอนนั้นค่อยหัวเราะทีหลังดังกว่า สรุปใน part นี้คือ ใครจะดิ้นก็ดิ้นไป ใครจะร้องไห้ขี้มูกโป่งฟ้องครูกกตก็เชิญ แต่สำหรับพรรคภูมิใจไทยและว่าที่นายกอนุทิน เขาข้ามช็อตไปมองเรื่องการบริหารประเทศแล้ว เขาไม่มาเสียเวลากับเรื่องหยุมหยิมพวกนี้ นี่แหละครับ หัวใจของผู้ชนะ เดี๋ยว part สุดท้าย เราจะมาสรุปจบกันแบบ grand finale ย้อนกลับไปขยี้เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ให้ทางเขมรช้ำใจเล่นอีกรอบ พร้อมบทสรุปว่าทิศทางประเทศไทยภายใต้เงาของเสี่ยหนูจะเป็นยังไง จะรุ่งหรือจะร่วง ห้ามพลาดเด็ดขาด
มาถึงบทสรุปกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง จาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ สู่เก้าอี้นายก จากบ้านใหญ่สู่ชัยชนะที่ไร้ข้อกังขา ในมุมมองผู้ชนะนะฮะ <laughs> วันนี้เราได้เห็นท่าแท้ ลีลา และความกวนไอ้ความเก๋าของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลกันแบบเต็มอิ่ม ถามคำเดียว รัฐบาลหน้าไหวไหม เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง คุณผู้ชมครับ ฟังจากน้ำเสียง ฟังจากวาทะวันนี้ ผมฟันธงเลยว่ารัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของพรรคภูมิใจไทย จะเป็นรัฐบาลที่ดื้อตาใส แต่ไหลลื่นที่สุดในประวัติศาสตร์ เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่ท่านประกาศจะยกเลิกเนี่ย ผมขอขยี้ทิ้งท้ายอีกรอบว่า สะใจครับ มันคือการประกาศศักดาว่าไทยแลนด์ยุคนี้ไม่ใช่หมูในอวยให้ใครมาเคี้ยวเล่น ฝากถึงพี่น้องทางฝั่งกัมพูชาด้วยความเคารพแบบมีเลศในว่า เสียใจด้วยนะจ๊ะ ที่ผ่านมาอาจจะเคยดีลอะไรกันไว้ แต่ตอนนี้เจ้าของบ้านคนใหม่เขาไม่เอาด้วย เก็บกระเป๋ากลับบ้านไปศึกษาแผนที่มาใหม่นะจ๊ะ หรือไม่ก็ไปฟ้องศาลโลกเอา แต่กว่าจะถึงตอนนั้นเราคงสูบน้ำมันมาใช้จนหมดแล้วมั้ง <laughs> อันนี้หยอกๆนะครับ หรือเปล่า <laughs> ส่วนเรื่องการเมืองในประเทศ การที่เสี่ยหนูบอกว่ามั่นใจอยู่ครบ สี่ ปี ผมเชื่อแกนะ ไม่ใช่เชื่อเพราะแกเป็นคนดีสีสังคมอะไรขนาดนั้น แต่เชื่อในระบบนิเวศที่แกสร้างขึ้น ระบบบ้านใหญ่ ระบบผลประโยชน์ลงตัว นี่แหละคือกาวตราช้างของจริง ใครจะด่าว่าล้าหลัง ใครจะด่าว่าไดโนเสาร์ แต่ไดโนเสาร์ตัวนี้หนังหนาครับ กระสุนเจาะไม่เข้า ประชาชนอย่างเราๆก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจครับ เรากำลังจะได้นายกที่สไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย พูดจาโผงผางตรงไปตรงมาในแบบของแก อาจจะไม่ใช่สายหล่ออินเตอร์พูดอังกฤษปรอ แต่เป็นสายดีล สายเคลียร์ ปัญหาอะไรที่คาราคาซัง แกคงใช้วิธีแบบนักเลงโบราณ คุยจบคือจบ สุดท้ายนี้ใครที่เชียร์พรรคนี้ก็คงเฮลั่นบ้าน ส่วนใครที่ไม่ได้เชียร์ก็ทำใจเถอะครับพี่น้อง กินยาแก้ปวดหัวแล้วนอนพักผ่อน เพราะยังไงซะ รถด่วนขบวนภูมิใจไทยเขาก็ออกจากสถานีแล้ว พร้อมผู้โดยสารเกือบ สองร้อย ชีวิต ที่พร้อมจะยกมือสนับสนุนทุกมติ
จับตาดูให้ดีครับ ปฏิบัติการฉีก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จะเกิดขึ้นจริงไหม หรือจะเป็นแค่ราคาคุยหาเสียงหลังเลือกตั้ง และรัฐบาลเสี่ยหนูจะพาประเทศไทยพุ่งทะยาน หรือพาลงข้างทาง เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่สำหรับวันนี้ผมบอกได้คำเดียวว่า บันเทิงแน่นอนครับประเทศไทย ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง จบข่าว แยกย้าย สวัสดีครับ นาย แต่มันคือการถ่มน้ำลายรดหน้าครับพี่น้อง เปรียบเปรยนะ ผู้จัดการชาวจีน ใช่ครับ พี่ใหญ่จีนที่รัฐบาลฮุนเซนเขาเทิดทูนบูชาเช้าเย็นนั่นแหละ ไอ้ผู้จัดการคนนี้มันเดินมาชี้หน้าด่ากราดคนงานเขมรกลางโรงงานเลยครับ ด่าว่าอะไร ด่าว่าพวกมึงมันอ่อนแอ พวกมึงมันขี้เกียจ แถมยังดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สารพัด คือด่าเหมือนหมูเหมือนหมา ไม่เห็นหัวกันเลย อ้าว เฮ้ย ถามจริง เข้ามาโกยเงินในบ้านเขา มาใช้แรงงานเขา แต่เสือกมาด่าเจ้าของบ้านว่าขี้เกียจ มันน่าโดนส้นตีนไหมล่ะครับ ถามหน่อย นี่แหละครับ คือธาตุแท้ของทุนนิยมฉบับพี่ใหญ่ ที่รัฐบาลเขมรเขาภูมิใจนักหนา อวยกันจังว่าจีนคือมหามิตร จีนคือพระเจ้า แต่ในความเป็นจริง แรงงานเขมรกำลังถูกปฏิบัติเหมือนทาสยุคใหม่ในโรงงานนรก ความโกรธแค้นตรงนี้แหละครับที่มันสะสม สะสม แล้วก็สะสม จนมันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี รอแค่ไม้ขีดก้านเดียวโยนลงไป บึ้ม กลายเป็นโกโก้ครันช์ แล้วไอ้ที่น่าขำ ขำทั้งน้ำตา คืออะไรรู้ไหม รัฐบาลเขมรทำอะไรไม่ได้เลยจ้า ใบ้แดก เพราะเกรงใจพี่จีน กลัวพี่จีนจะงอน กลัวเงินถุงเงินถังจะหาย เลยปล่อยให้คนของตัวเองโดนโขกสับอยู่อย่างนั้น ประชาชนเขาก็ดูออกครับ เขาไม่ได้โง่ เขาเห็นแล้วว่า อ๋อ รัฐบาลกูมันรักคนจีนมากกว่าคนเขมรด้วยกันนี่หว่า มันสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของการจัดการแรงงานข้ามชาติ และความล้มเหลวในการปกป้องศักดิ์ศรีของคนในชาติ คือมึงจะเคลมวัฒนธรรม เคลมกำแพงวัด เคลมชุดไทย เคลมบัวขาว เคลมลิซ่า มึงเคลมได้หมดแหละ แต่เรื่องปากท้องกับศักดิ์ศรีคนในชาติ มึงเสือกดูแลไม่ได้ มันน่าสมเพชไหมล่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเงิน ห้า บาท สิบ บาท แต่มันคือเรื่องของความแค้นที่ถูกกดทับมานาน ทั้งโดนโกง ทั้งโดนด่า ทั้งโดนเหยียด มันผสมปนเปกันจนกลายเป็นระเบิดเวลานิวเคลียร์ ลองนึกสภาพดูสิครับ แรงงานเขมรที่เคยทำงานในไทย พอโดนรัฐบาลตัวเองหลอกให้กลับบ้าน บอกว่ากลับมาเถอะ บ้านเราเจริญแล้ว มีงานรองรับ เงินดี งานสบาย โธ่ พอกลับไปจริงๆ เจออะไร เจอโรงงานจีนเบี้ยวค่าแรง เจอผู้จัดการจีนด่าว่าโง่ เจอสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นกว่าเดิมอีก นี่มันเข้าข่ายหนีเสือปะจระเข้ชัดๆ หนีจากไทยที่เขามองว่าเป็นคู่แข่ง กลับไปเจอของจริงที่บ้านเกิดตัวเอง ถึงขั้นจุกอก พูดไม่ออกบอกไม่ถูก จะร้องไห้ก็ไม่มีน้ำตา เพราะมันแห้งเหือดไปหมดแล้ว เดี๋ยว part หน้าผมจะมาขยี้ปม สี่ สาเหตุหลักที่ทำให้คนเขมรหมดความอดทน ฟังแล้วจะร้อง อ๋อ มิน่าล่ะ ถึงได้เละเทะขนาดนี้ เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยครับ กระชากหน้ากากรัฐบาลกัมพูชาออกมาให้เห็นไส้เห็นพุงกันไปเลย ทำไมอยู่ดีๆม็อบถึงจุดติด ทำไมคนถึงเลิกกลัวตาย มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆครับ แต่มันมีสี่สาเหตุหลักที่เหมือนมะเร็งร้ายกัดกินสังคมเขมรจนพรุน สาเหตุที่ หนึ่ง แผลสดจากการถูกต้มตุ๋นระดับชาติ จำได้ไหมครับ ช่วงก่อนหน้านี้ รัฐบาลเขมรเป่าประกาศเปล่าๆเรียกแรงงานเขมรในไทยหลายแสนคน กลับบ้านเราเถอะนะพี่น้อง ประเทศเรากำลังรุ่งเรือง เศรษฐกิจเรากำลังพุ่งกระฉูดดุจจรวดทางเรียบ สร้างภาพสวยหรูดูแพง จนคนงานเขมรหลายคนหลงเชื่อ หอบลูกจูงหลานทิ้งงานในไทยกลับบ้านเกิด แต่พอเท้าแตะแผ่นดินแม่ปุ๊บพาง ความจริงกระแทกหน้าหงายเงิบ ที่บอกว่ามีงาน งานห่วยแตก ที่บอกว่ามีเงิน เงินทิพย์โรงงานที่สัญญาไว้ก็โกงค่าแรงหน้าด้านๆ นายทุนจีนที่รัฐบาลอวยไส้แตกก็ทำตัวเป็นเจ้าชีวิต กดขี่เหมือนเห็นคนเป็นผักปลา
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ